สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เอาไหว้ด้วยสิลูก สวัสดีค่ะ
ค่ะ
หนูชื่อ
หนูชื่ออะไร
หนูชื่อณดา เด็กหญิง
เด็กหญิง
ธีรดา
ยานา
ถิ่นแสนดี
พี่เลี้ยงชี
ชื่อเล่น
คือชี
ชื่อเล่น หนูชื่อณดา
ดูชี แม่
แม่ชื่อ
แม่แมม
พ่อชื่อ
โอตุ้ย
พี่พี่ชื่อ
อีรี
คุณครูชื่อ
ครูครูน้อยอ่ะ
คุณนุ้ยครูอะไรอีกคะ
อูครูน้อยอ่ะ
ครูอะไรอีก
พูดก็เสียวลูกก็สู
เอาคุณครูอะไรอีกที่เปียผมให้หนูอะ
อดได้เอ๊ะอุ้ย วันละนะ
อะไรคะ ใครกวนณดา
อันชี
วิธีแล้วบอกพี่สิ ไม่กวนณดานะ ไม่ดี บอกพี่เร็ว
ไม่เจ้าเรา
ฮะ
เราเราอ่ะ
ค่ะ
ไม่เจ้าเราอ่ะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ ป่ะเด็ก
แม่
คะ
แม่เธอ
เต่า
แม่
โอเค อ่ะทีนี้นอนได้แล้วลูกป่ะ ดึกแล้ว พรุ่งนี้ไปโรงเรียนตื่นเช้านะ ตื่นเช้านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาอ่านต่อ โอเคไหม
ครับ
เก็บไว้ก่อนนะ
ครับ
โอเคค่ะ
อันนี้
ฮะ
เอ๊
โอเคค่ะ
เอ๊